ครับ ขอกราบนมัสการท่านพระครูสุทธาจารวัฒน์เจ้าคณะตำบลโคกตูมเจ้าอาวาสวัดห้วยบงครับกราบนมัสการพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปนะครับ ครับถ้าต่อไปนี้เป็นการสวด พระอภิธรรมเพื่อเป็นกุศลให้กับคุณพ่อยิ่งคำเทศเป็นคืนสุดท้ายนะครับ เป็นคืนที่สามนะครับ ก็ได้ฟังเทศกันไปแล้วเนาะ โดยท่านพระมหาทรงวุฒิอภิปุญโญรองเจ้าวาดวัดห้วยบงท่านเทศให้ฟังแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสวดพระอภิธรรมนะครับ ตอนนี้พระคุณเจ้าขึ้นมาบนศาลาการประเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับการสวดพระอภิธรรมเพื่อเป็นกุศลให้กับคุณพ่อยิ่งคำเทศคืนสุดท้ายวันนี้มีเจ้าภาพคณะด้วยกัน สิบเอ็ด คณะเจ้าภาพด้วยกันนะครับ เจ้าภาพคณะแรกนะครับ โดยเป็นคณะของคุณธนีฟาร์มนะครับ ฟาร์มไก่อยู่ในซอยเรานี้นะครับ เจ้าภาพคณะที่สองนะครับ คุณพ่อ เอ่อ คุณวีรชัยเพชรไทยนะครับ ผอ.พีรยศบุญเพ็ง และลูกหลานนะครับ เจ้าภาพคณะที่สามนะครับ ลูกๆหลานๆคุณพ่อยิ่งคำเทศนะครับ เจ้าภาพคณะที่สี่นะครับ เป็นคณะของกองทุนหมู่บ้านห้วยบง นำโดยประธานชัยศรีเที่ยงพุทธนะครับ ท่านผู้วายชนนี้ท่านเป็นสมาชิกของกองทุนหมู่บ้านห้วยบงด้วยนะครับ และเจ้าภาพคณะที่ห้านะครับ คุณวีรชนคุณตาครับ เจ้าภาพคณะที่หกนะครับ คุณเรนูคุณมาลัยเจ้าภาพคณะที่เจ็ดนะครับ คุณศรีไพรดนตรีครับ และเจ้าภาพคณะที่แปดนะครับ ท่านสทจำเนียรวัดโต สมาชิกสภาเทศบาลตำบลโคกตูมนะครับ เจ้าภาพคณะที่เก้านะครับ เป็นอ๋อแปดโดยโดยท่านครับ ท่านสทจำเนียรวัดโต สมาชิกสภาเทศบาล คุณสุวารีมาอินนะครับ เจ้าของหีบศพดอกไม้สวยๆที่เราได้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ และท่านเป็นสทด้วยนะครับ และผู้ใหญ่วรบวัดโตนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปด ตำบลโคกตูมนะครับ และเจ้าภาพคณะสุดท้ายนะครับ คุณลำพึงมีแป้นะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เป็นเจ้าภาพสวดในคืนนี้ครับ ตอนนี้พระคุณเจ้าขึ้นมาบนศาลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ การสวดพระอภิธรรมจะสวดเพียงแค่หนึ่งจบนะครับ การจุดธูปเทียนบูชาพระไตรที่จะเป็นประธานในวันนี้นะครับ ขอเรียนเชิญท่านสทจำเนียรวัดโตนะครับ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลโคกตูมนะครับ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาที่ได้วัตถุครับ ขอเรียนเชิญครับ ครับขอเรียนเชิญคุณวีระชัยเพชรไทยครับจุดธูปเทียนบูชาพระธรรมที่โต๊ะหมู่บูชาที่ตั้งพระธรรมครับขอเรียนเชิญครับ ครับขอเรียนเชิญคุณพรณพัฒน์ดำดีครับเลขานุการกองทุนหมู่บ้านครับจุดธูปเคารพศพที่ตั้งศพครับขอเรียนเชิญครับ ครับเมื่อท่านประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยบูชาธรรมและเคารพศพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยสมาทานศีลและรับศีลเป็นลำดับต่อไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมั อภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ป ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุพรัมมาจโรกาธิปติกหังปติกอัญชรีอธิวลังกยาจทาสันติทัตตากราชปชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัส